สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะกับช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 16 กันยายนเนาะราศีสิงห์หรือจะนับแบบเป็นลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ ซึ่งการนับราศีของแม่หมอเนี่ยจะอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเองนะคะ สามารถอ้างอิงโดยหลักลัคนาได้ถ้าทราบเวลาเกิดเนาะหรือจะนับตามหลักสากลก็ได้ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตรงนะคะ อันนี้แม่หมอไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าโดยหลักแล้วแม่หมอจะนับตามแบบที่แจ้งไปนะคะ ก็จะมาอัปเดตความรักให้เนาะประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ ของชาวราศีสิงห์ทั้งคนโสด คนที่เป็นคนคุยแล้วก็คนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ มีอะไรอัปเดตบ้างในช่วงของเดือนกันยายนนี้เนาะนะคะ ขอดูไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะว่าความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างในตอนนี้นะคะ ขอดูไพ่ตัวตนชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ 7 เหรียญค่ะ Magician ค่ะ สามไม้เท้าค่ะ Two of Cups ค่ะ ไพ่ขึ้นมาดีนะเนี่ย 8 ดาบ ชมไม่ได้เลย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ 8 ดาบขึ้นมาทำไม The Strength ค่ะ ไพ่ประจำตัวราศีสิงห์ขึ้นนะคะ The Strength Hierophant ค่ะ 6 ถ้วยค่ะ 5 เหรียญค่ะ Emperor ค่ะ อีก2ใบนะคะ Queen of Wands ค่ะ และ The Empress ค่ะ มีแววว่าคนที่โสดอะนะคะ คุณน่าจะใกล้จะได้หายโสดแล้วแหละ ในระยะเวลาใกล้นี้เนาะ บางคนนะคะ จะได้รับการติดต่อจากทางไกลนะ ถ้าคุณดิวกับใครอะถ้าคุณแบบนัดกับใครเอาไว้อะว่าจะมาพบมาเจอกันอะถ้าสมมติบางคนไปรู้จักกับใครที่เป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่เป็นคนทางไกลอะเป็นคนไทยด้วยกันก็ได้ แต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะได้รับการติดต่อกลับมาเนาะแล้วก็ ถ้าเราเคยขาดการติดต่อกับเขาไปอะมันเหมือนกับ จะได้กลับมา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะเหมือนมาปรับทำความเข้าใจกันน่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเหมือนเราถูกทอดทิ้งอะนะมันเหมือน ด้วยความที่เป็นไพ่5เหรียญขึ้นมาเนาะมันเหมือนเราคิดคนเดียวทำอะไรคนเดียวแบกรับภาระในตรงส่วนของครอบครัวอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือว่าในเรื่องของทางความรู้สึกนะคะทีนี้ถ้าคนคนนี้เข้ามาถ้าคุณก่อนหน้านี้คุณเป็นคนโสดคุณไม่เคยคบกันคุณไม่เคยรู้จักกันเลยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราขาดการติดต่อจากเขาไปแล้วคุณคิดว่าเขาน่าจะลืมคุณไปแล้วหรือคุณก็น่าจะ คิดว่าเขาคงจะไม่มาอะไรแล้วแหละอะไรแบบนี้เนาะ นะคะซึ่งเขาจะติดต่อกลับมาซึ่งในช่วงที่เขาหายไปนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งเขาอยู่ในช่วงที่ ไม่สบายหรือเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่เขาตกงานหรือมีภาวะวิกฤตอะไรในทางสถานการณ์ของเขานะคะแบบนี้มันก็เป็นไปได้ จะได้รับการติดต่อกลับมาและมีเกณฑ์ที่จะนัดหมายการเดินทางกลับมาพบเจอกันนะคะถ้าคนที่อยู่ทางไกลเนาะมีโอกาสได้เจอกันแต่ทีนี้ถ้าใครที่เฝ้ารอคอยการติดต่อจากใครสักคนอยู่ถ้าเขายังไม่ได้ติดต่อกลับมาตอนเนี้ยแม่หมอบอกเลยว่าในระยะเนี้ยอีกไม่นานนะคะคุณให้คุณใช้ความอดทนรอ หรือถ้าใครที่ไปรักไปชอบใครเนี่ยแล้วคุณเฝ้ารอคอยคำตอบจากเขาน่ะอีกไม่นานคุณจะได้รับคำตอบกลับมาและถ้า เหมือนกับที่ผ่านมาเรารักเขาข้างเดียวหรือว่าพยายามทำเพื่อเขาอยู่ข้างเดียวมาตลอด เนาะ ตอนนี้เขาจะหันมาทำสิ่งที่ดีๆตอบแทนเราบ้างแล้วอันนี้คนโสดคุณมีเกณฑ์ที่ได้พบเจอใครที่จะเข้ามาเป็น เรียกว่าพอเข้ามาปุ๊บก็คือได้คบกันเลยก็ได้นะ เร็วนะคะค่อนข้างเร็วสำหรับชาวราศีสิงห์คนโสดถ้าใครที่โสดกับคนที่เคยเป็นแฟนกันมาอะไรแบบเนี้ยคุณจะกลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนเพราะว่ามันมีไพ่6ถ้วยขึ้นมา เกณฑ์ของพลังงานคนใหม่ๆค่อนข้างยากนะเพราะว่าตัวคุณเองอะ่ะ มัน เราไม่ได้ยังไม่ move อะเรายังไม่ move ออกจากคนเก่าอะค่ะต่อให้ความรู้สึกของเราพังแค่ไหนแย่แค่ไหนแต่ว่าคุณก็ stable อะ คุณก็พยายามอยู่กับที่อยู่ใจคุณก็อยู่ตรงนั้นกายคุณก็อยู่ตรงนั้นอะไรแบบเนี้ย ถามว่าให้เราไปคุยกับคนอื่นมันก็ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะเนาะนะคะ ทีนี้สำหรับคนโสดที่ไม่เคยมีใครเลยก่อนหน้านี้คุณอาจจะ รู้สึกว่าเหงาอ่ะคุณก็อยากจะมีใครสักคนที่เข้ามาอาจจะไปพบเจอกับใครสักคนผ่านการเดินทางที่เป็นการเดินทางไกลนะ โอกาสที่จะเป็นคนทางไกลค่อนข้างสูงนะคะค่อนข้างสูงมาก หรือถ้าเป็น The Magician คุณอาจจะเจอเขาในสายของทางการที่แบบไปท่องเที่ยวหรือว่า ไปพักที่โรงแรมหรือไปทำงานแล้วคุณจะต้องไปพักต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมีโอกาสที่ได้เจอแล้วก็ได้ติดต่อได้ดีลกันเนาะนะคะซึ่งโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นค่อนข้างสูงเนาะ ทีนี้ถ้าเจอกันเนี่ย มันเป็นรักระยะทางไกลค่อนข้างชัดเจนเนาะทีนี้มีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณได้นะคะเพราะว่าด้วยความมี The Emperor ขึ้นมา การได้พบเจอพูดคุยกับคนคนนี้มันเหมือน คุยกันแล้วอะรู้สึกคลิกกันประทับใจประทับในความรู้สึกของคุณมากเลยแล้วก็การพัฒนาไปต่อกันได้เนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ ทีนี้ถ้าสำหรับคนที่เป็นคนคุยนะคะถ้าคุณเฝ้ารอคอยคำตอบของการที่จะเปิดเผยที่จะแบบ มาคุยตกลงกันให้ชัดเจนว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเราเป็นอะไรกันอะ คุณจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้แล้วก็คำตอบนั้นเป็นคำตอบที่คุณเองก็ค่อนข้างพอใจนะแต่ด้วยความที่ว่ามันมีไพ่10ดาบขึ้นมากับ5เหรียญขึ้นมาก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจอะว่า เราจะเป็นคำตอบนั้นของเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย คือรอมานานมากเลยค่อนข้างนานแต่ถามว่าคุณรอได้ไหมคุณก็รอเนี่ยเนาะ คุณรอ แต่คำตอบเนี่ยมันก็จะเป็นคำตอบที่เรารู้สึกว่าหายเหนื่อย คุ้มค่ากับการรอนะนะคะ ก็ ทีนี้ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันช่วงระยะเนี้ยแม่หมอมองดูว่าพวกคุณน่ะจะหันไปสนใจในเรื่องของ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ การทำมาหากิน การทำมาหากินหรือไปใส่ใจในเรื่องของ ที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักอะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรู้สึกของกันสักเท่าไหร่ในตอนนี้แต่อันที่จริงอะ คุณเป็นคู่ที่ค่อนข้างรักกันมากนะถ้ามีเวลาให้กันอะคุณจะให้ความสำคัญต่อกันและกันเต็มที่เลย ไม่ว่าจะชวนกันไปทานข้าวไปดินเนอร์ชวนกันไปเที่ยว คือเป็นคู่ที่ค่อนข้างตามใจกันนะ อันที่จริงอะถ้าถึงเวลาที่ครบรอบวันแต่งงาน ครบรอบวันเกิด ครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ จะมีของขวัญแทนใจให้กันอยู่ตลอด แต่ตอนนี้มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่พวกคุณอาจจะหันไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรแบบนี้นะคะ บางทีก็อาจจะปล่อยให้กันเหงาบ้าง อาจจะปล่อยให้เหงา หรือถ้าพวกคุณอยู่ไกลกัน มันมีช่วงเวลาที่ ต้องใช้ความอดทนอะอย่างมากเลยเนาะ มันมีความคิดถึง มันมีความโหยหา มันมีความรู้สึกว่าทำไมถึงจะต้องห่างไกลกันแบบนี้อะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้ความอดทนด้วยความมีไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ แต่ในระยะเวลาที่ไม่นานเกินรอนะ ไม่เกินประมาณเดือนเมษาหรือว่าพฤษภาของระยะปีหน้าเนี่ย พวกคุณมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางมาพบเจอกัน ถ้าเอาในระยะช่วงเดือนนี้คือก็จะมีความคิดถึงกันไปก่อนแหละ นะ ก็แต่มันไม่มีอะไรเลวร้ายนะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเหงา เราอาจจะ อยู่ในมุมของการที่แบบว่าทำไมต้องห่างกัน ทำไมต้องแยกกัน แต่มันเหมือนดึงสติตัวเองกลับมาได้ว่าที่เราต้องแยกกันก็เพื่ออนาคตของเราเนี่ย เนาะ มันก็จะเป็นมุมแบบนี้นะคะ ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้แย่เนาะ ถ้าครบรอบวันเกิดหรือวันแต่งงานหรือวันที่แบบได้คบกันครั้งแรกอะไรแบบนี้ เดี๋ยวก็จะมีของขวัญให้กันนะคะ ถ้าที่ผ่านมา มีของขวัญให้กันน้อยมาก หรือมีเวลาให้กันน้อยอะไรแบบนี้ ช่วงหลังๆมาเนี้ย ถ้าหลังจากที่คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องครอบครัวหรืออะไรที่มันดูมั่นคงแล้วอะพวกคุณก็จะ ค่อยหันมาให้ความสนใจกันและกันเต็มที่อะนะคะ แต่ดูแล้วก็ค่อนข้างโรแมนติกอยู่นะ คนราศีสิงห์นะคะ หรือตัวเราเองอาจจะไปเจอคนที่ค่อนข้างโรแมนติกใส่ใจกับเรานิดนึง มีของขวัญให้กันอยู่ตลอดอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ว่าจะแนะนำชาวราศีสิงห์ว่าอะไร นี่ไงความโรแมนติกก็ขึ้นมา King of Cups นะคะ 7ไม้เท้าค่ะ ถ้าคนที่เป็นคนโสดนะ คุณจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณสักหน่อยก็ได้ แต่มันมีระยะทางเป็นอุปสรรคนะคะ มี3ถ้วยขึ้นมา แต่การพบเจอกันของพวกคุณน่ะ มันจะได้พบเจอกันแน่ๆแหละ มีเกณฑ์ที่จะได้ นี่ไง มี Page of Pentacles ขึ้นมานะคะ มีโอกาสเป็นได้ทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินเนาะสำหรับคนที่คุณจะได้พบนะคะ ธาตุน้ำก็ได้แก่ มีนกรกฎพิจิกเนาะหรือธาตุดินก็ได้แก่พฤษภกันมังกรนะคะแต่จริงๆจะเป็นธาตุไหนก็ได้แหละแต่ว่าธาตุหลักๆที่ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่ใจเย็นนะเป็นคนใจเย็นแล้วก็ทำมากกว่าพูดอะแล้วก็มีความโรแมนติกในนั้นด้วยอะนะคะคนที่จะได้เจอนะสำหรับชาวคนโสด ทีนี้ถ้าเป็นคนเก่าของคุณนะคุณต้องใช้ความอดทนอย่างมากหรืออาจจะเป็นตัวเขาที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากในการที่จะแบบ ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างอะมันกลับมาเป็นปกติแต่มันมีการคืนดีกันแน่ๆแหละ แต่อะไรที่มันเป็นรอยแผลเก่าอะมันก็ อาจจะเคลียร์กันไม่หมดแหละแต่ เหมือนเราจะข้ามตรงนั้นไปอะข้ามตรงที่มันเป็นจุดแผลเป็นจุดบอดเพื่อที่จะได้กลับมาทำความเข้าใจกันได้อะอะไรที่ข้ามไปได้ก็ข้ามอะไรแบบนี้เนาะ นะคะทีนี้สิ่งที่ปรับกันได้พวกคุณก็จะพยายามปรับ เนาะโอกาสของการคืนดีค่อนข้างสูงถ้าเป็นคนโสดที่เพิ่งโสดนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดที่โสดสนิทเลยแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะไม่โสดแล้ว เขาจะเข้ามาแบบเหมือนคุณทำความรู้จักกันในระยะเวลาอันสั้นแล้วเหมือนรีบแบบ สามารถเป็นคู่ชีวิตกันได้เลยอะ โอกาสที่คุณจะได้เจอแบบนั้นค่อนข้างสูงนะแต่ดูมีความมั่นคงนะแล้วมีพลังงานของความเป็นคู่ของคุณสูงมากๆทีนี้คนที่เป็นคนคุยกันนะถ้าก่อนหน้านี้มันมีอุปสรรคอะไรที่ ไม่ค่อยเอื้อต่อการที่คุณจะ เป็น เราเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยเอื้อต่อการที่จะเปิดเผยสถานะหรือไม่ค่อยเอื้อต่อการที่พวกคุณจะมาพบเจอกันอะไรแบบนี้อาจจะเป็นระยะทางที่ค่อนข้างเป็นอุปสรรคนะแต่ที่จริงทุกครั้งเวลาที่พวกคุณมาพบเจอกันหรือได้มาพูดคุยกันน่ะมันเป็นอะไรที่ดูมีความสุขมากเลย แม่หมอมองดูว่าถ้าเป็นแค่ระยะทางหรืออุปสรรคในเรื่องของงานหรือหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พวกคุณมีเวลาไม่ตรงกันบ้างระยะทางไกลกันบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะอันนั้นน่ะมันไม่เป็นอุปสรรคต่อคุณหรอกเอาจริงๆเนาะ เพราะว่าค่อนข้างมีความมั่นคงต่อกันน่ะ นะคะบางครั้ง มีบ้างแหละเหงามีบ้างแหละคิดถึงมีบ้างแหละที่แอบน้อยใจแอบน้อยอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆอะความมั่นคงในใจอะมีสูงมากเลยเนาะมันก็ไปต่อกันได้นะคะโอกาสที่จะได้ แต่งงานกันเฉลิมฉลองกันอย่างเงี้ยก็สูงเหมือนกัน ทีนี้คนที่เป็นแฟนกันถ้าอยู่ในระยะทางของการไกลกันหรือต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นไปที่งานอยู่ตอนเนี้ย ต้องนิ่งก่อนนะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องจำเป็นต้องเข้าสังคมอะ จำเป็นต้องสร้างสังคมในที่ทำงานเพื่อที่จะให้การงานหรือ หน้าที่นะมันไปต่อได้อย่างให้มันโฟลว์อะค่ะในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่แม่หมอบอกพองานมันนิ่งแล้วเงินมันนิ่งแล้ว รู้สึกมั่นคงแล้วอะพวกคุณถึงจะหันมาใส่ใจกัน แต่ทุกครั้งอะที่มาอยู่ด้วยกันอะก็คือต่างคน ต่างทำให้มันพิเศษที่สุดอยู่แล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่พวกคุณอยู่ห่างจากกันไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือหน้าที่การงานที่มันทำให้ต้องห่างอะใช้ความอดทนให้มากๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพบเจอกันนะ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ก็จริงๆมันไม่มีอะไรเลวร้ายเนาะความรักของชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้นะชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรขอให้คุณผ่านอุปสรรคไปให้ได้เนาะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยเช่นกันนะคะ เราจะมาอัปเดตความรักแบบนี้ในทุกๆเดือนเลยเนาะ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในเดือนถัดไปของแม่หมอเนาะเวลาที่อัปเดตมาปุ๊บก็จะได้รู้ว่าแม่หมอลงคลิปให้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ บางเดือนมันอาจจะช้าบ้างเนาะไม่เป็นไรละกันเนาะเพราะว่า บางทีแม่หมอก็ติดธุระส่วนตัวนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจอย่างที่แม่หมอบอกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการทำนาย ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน 2565 ไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ